ถ่ายไปอีก เอาถูกมึงจุดยัง
ชอบตัวไหนนะ
24กับ28
24กับ28ชอบ24กับ28ชอบอะไรนะ
งวดมันออกไอ้16กับ17เนี่ยนะ
ทำไม
ก็มาไหวอยู่นี่คือกันมาไหวแล้วที่นี่ไปฝัน
ฝันว่า
ว่าไอ้ รถน่ะมันชนหลาน
เนี่ย
เหยียบตายคาที่เลย
เนี่ย
แล้วที่นี่ก็เลยตีเอาอายุมัน6เด็กหน่อยก็1
อ๋อ
<laughs> ก็เลยว่าคันว่ามันซื้อขึ้นซื้อลงก็เป็น16 17
ได้ไหมที่นี่
ก็ยังว่าให้แต่อีการซื้อเจ้าของไม่ซื้อ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย งวดเมื่อกี้ได้29นี่ดิ
29ก็ให้อีการซื้อ
<coughs> ให้การซื้อคือกัน
ให้การซื้อ
ให้ลูกสาวซื้อ แม่ดวงให้มีแต่ให้ลูกสาวซื้อ29ก็จุดธูปได้อยู่นี่
29จุดถูก
อืม
จุดถูกอยู่นี่แล้วก็ไปจุดอยู่บ้านจุดไอ้ไข่ จุดไอ้ไข่อยู่บ้านมันได้26ก็เลยว่า6เลขเก้ากับเลข6ตัวเดียวกัน
อืม อืม อืม
ก็เลย ตีเอาอย่างนั้น
อืม
ถ่ายไปอีก เอาถูกมึงจุดยัง ถูกมันจะมี4ตัวนะ
ตัวนี้ถูกมีจากตัวนี่
ถูกยาวมันจะมี4ตัว
แล้วงวดนี้งวดก่อนได้ถูกไหม
29กับ93
29กับ93มาขออยู่นี่ปกติบ้านแถวนี้เขามาขออยู่นี่ประจำนี่
แม่น
เนี่ย
บ้านเขานี่เขาก็มาขออยู่นี่คนเขานอนอยู่มูลเขาเลี้ยงปลาเขาก็มาขออยู่นี่
ขออยู่นี่
ขออยู่นี่
ขออยู่นี่ เองมาขอคือไม่เห็นเองก็ได้มาขอเองมาขอที่หนึ่งแล้วน่าแล้วแหละ แต่มันก็อยู่ที่ดวงแหละเนาะ
อยู่ที่ดวง
วันนี้อาศัยดวงเธอเด้อนี่
อันนี้ ดวงแต่ละดวงก็ไม่คือกัน
เนี่ย ใน
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกเลยนะ
<laughs> ไม่ได้โกหกเลย
สั่งยายซุกเลยนี่
ก็ช่างยายซุปนี่แหละ
ช่างไอ้ดุกที่ว่ามันไหนที่ว่ามันช่างน้อย
ที่ว่าตายน่ะที่ช่างหน่อยน่ะ
อืม
ที่เขาฟังกระเรือนนั่นน่ะ
โอ้แรงแรงจริงๆแรงไปแรงกูต้องแขนขุดมาแล้วมึงคิดดูเว้ย
แรง
กูก็กลัวคือกันเนาะ
แรงไม่แรง แรงไม่แรงมาไหวที่ไหนคนลุกที่นั่นนะ
แรงไม่แรงไม่รู้ล่ะผูกช้างแข้งตายเนี่ย
เออ
ไม่เชื่อก็อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อผมบอกไปก่อน
เขาก็ถูกรางวัลที่5ที่1แล้ว
ตัวรางวัลที่5ที่1ก็ถูกใช่ไหม
ถูกรางวัลที่5เขาถูกเขาก็ซื้อได้7 สีมาใส่
นี่นะ
เนี่ย ซื้อได้7 สีมาใส่
แล้วไอ้สารตัวนั้นก็แรงเกินไหม
เฮ้ยจะไม่จมปลวก
ต้น ฮะ
จะไม่จมปลวก
จะไม่จอมปลวกเก่าแก่แล้วพาไปดูได้ไหม
ไป
เร็วเร็ว
เอาก็ไปเนาะ
ไหวปกติงวดก่อนในตัวไหนงวดก่อน
หมดก่อนนะ แรงจนไม่มีสัญญาณเลยตรงนั้น ออกมานี่ยังดูได้
แรงจนไม่มีสัญญาณ
สัญญาณไม่มี สัญญาณไม่มี
โอ้ เก่าแก่สมชื่อ
เดี๋ยวรถจะล้ม โอ้ยว่ะ จะแม่จอมปลวกพูดถึง
เจ้าแม่จอมปลวก
ใช่
บวกเจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่จอมปลวกบวกเจ้าแม่ตะเคียน
ให้โชคเท่ๆ ที่ถูตรงไหนนี่
นี่เดี๋ยวถูในปลวก
ถูในจอมปลวกนี่นะ
ไม่เคยสักทีเลยดิ
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยดีแม่น คนเคยเนี่ยมันขี่ล้อกัน คนไม่เคยเนี่ยมันแม่นน่ะ
ไม่เคย
ว่า5 8
ห้าห้าเมียนอยู่
5แม่นไหม5
ที่ว่าห้าก็คือไม่แม่นคือเก่าว่ะ คือเก่าก็เจ็ดว่ะ
57บ่ ดูตัวนี้ด้วย
ก็ไม่รู้คือกันก็แล้วแต่
ดูตัวนี้ด้วย
ดูเอา เออ
ชี้ใหม่ชี้ใหม่ชี้ใหม่ตรงไหน
เนี่ย ช่วงนี้
ขึ้นตรงนี้น่ะ ตัวไหน24นี่นะ
24อ่ะ
ตัวนี้จะหัวขวดอะไรตัวเว้ย5จัดไปตัวเดียวแขนๆเลยครับพี่เป็นอยากได้เฮียนหลังใหม่
ให้มันเห็นชัดๆกันหน่อย
เรียกถ้าเต็มหยดเรียกน้อยน้อยเป็น กูจื่อสำรี
หก
6 คือ 5
หก
อันนี้บริตัวนะครับแห้งครับที่ตรงนี้แรงมากเด้อผมบอกไว้ก่อน
ห้า ห้าห้า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเพราะผมก็ไม่เคยมาขอเหมือนกัน ให้มาแล้ว805นี่
805
ที่แรงมากมาก805แม่นบ่
805
ชอบตัวไหนนะ
24ก็28
24กับ28ชอบ24กับ28ชอบอะไรนะ
งวดมันออกไอ้16กับ17เนี่ยนะ
ทำไม
ก็มาไหวอยู่นี่คือกันมาไหวแล้วที่นี่ไปฝัน
ฝันว่า
ว่าไอ้ รถน่ะมันชนหลาน
เนี่ย
เหยียบตายคาที่เลย
เนี่ย
แล้วที่นี่ก็เลยตีเอาอายุมัน6เด็กหน่อยก็1
อ๋อ
<laughs> ก็เลยว่าคันว่ามันซื้อขึ้นซื้อลงก็เป็น16 17
ได้ไหมที่นี่
ก็ยังว่าให้แต่อีการซื้อเจ้าของไม่ซื้อ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย งวดเมื่อกี้ได้29นี่ดิ
29ก็ให้อีการซื้อ
<coughs> ให้การซื้อคือกัน
ให้การซื้อ
ให้ลูกสาวซื้อ แม่ดวงให้มีแต่ให้ลูกสาวซื้อ29ก็จุดธูปได้อยู่นี่
29จุดธูป จุดธูปอยู่นี่แล้วก็ไปจุดอยู่บ้านจุดไอ้ไข่ จุดไอ้ไข่อยู่บ้านมันได้26ก็เลยว่า6เลขเก้ากับเลข6ตัวเดียวกัน ก็เลย ตีเอาอย่างนั้น
เห็นเป็นอะไรนะ24ขึ้นแป๊บเดียว เห็นอะไรนะเห็น24ขึ้นมา
24
ชัดเลยนี่ ชัดเลย
งั้น24แป๊บเดียวเราหายแวบเลยแบบนี้
หายไปเลยใช่ไหม
เออ
แม่ไม่จะออกของเขาจริงๆนี่เธอ
<laughs>
ฮะ
จักเด อะไรแม่น้ำหนึ่งนะ24
หา24เลยเขาอ่ะ
เอา
ตาย งานงอก แค่เห็น15แต่น้องเขาอยู่นี่ครับพี่เขาทำงานอยู่ที่นี่เนาะเขาทำงานหลายปีแล้วครับพี่คือเขามาไหว้ประจำนะครับงวดที่ผ่านมาที่เขาก็ถูกนะครับพี่29เนาะ ผมก็เลยอาศัยดวงน้องเขาเนาะ น้องเขาไปเห็น24เองก็87แล้วหลายกว่า ขี้ดินตัวนี้ก็ตกออก
มอง
นี่มองนี่ แป้งนี่ นี่ตรงนี้เห็นไหมตกออก
เออ เนี่ยจุดเนี่ย